เขาพูดถึงกันประเด็นนี้ด้วยว่าเตียงหักนะนอนหนูด้วย มันพี่ชัดๆเลยใช่ไหม ขาเตียงเหรอพี่พี่นอนเตียงพี่ไม่มีขา คนนึกว่าเอ้าตัดพ้อจอดำ หัวแง่ๆเลย แต่พี่ว่าอะไรก็ไม่แน่เสมอไป ถ้าจะเลิกกันนะเดี๋ยวประกาศตู้มเดียวแล้วไม่ปิดด้วยเออ
ก็คือแบบว่าเหมือนก่อนก่อนหน้านี้ที่พอพี่นกเหมือนเหมือนเหมือนโพสต์ตัดพ้อคนก็นึกว่าพี่นกโดนละครโดนโดนดองอะไร
ดอง โดนดอง
เปล่าตอนนั้น ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิง ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิงนิดนึงแล้วก็มันก็คือแบบเออนะวันนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตว่ายั้งหน่อยยั้งหน่อยเธอแก่แล้วยั้งหน่อยอะไรเงี้ยก็มีก็มี
มันคือไม่ใช่เรื่องว่าละครโดนเลื่อนโดนอะไร
ไม่ไม่ไม่ พี่จอนนี่โดนหนักสุดเลยตอนแรกคนนึกว่าเอ้าตัดพ้อจอดำ หัวแง่ๆเลย
เพราะว่าล่าสุดมันมีอักษรย่ออะค่ะพี่นกหลายๆเรื่องมันประติดประต่อใช่ว่าแบบดารารุ่นใหญ่อักษรย่อนอนหนูเลิกกับสามี
เออ จ้ะ อักษรย่อมาอีกแล้ว อืม นั่นแหละคุณจอนนี่เป็นคนเอาข่าวเนี้ยไปบอกพี่บอกเธอมันมีรายการที่เขาเขาพูดถึงกันประเด็นนี้ด้วยว่าเตียงหักนะนอนหนูด้วยระวังไว้เถอะเออแล้วเตรียมตอบคำถามได้เลยพี่ก็บอกว่า
อ่า ค่ะ
นอนนี้ก็คงจะไม่มีแรงเลิกกันแล้วมั้ง มันแบบว่าต่างคนต่างตะบันหมากแล้ว เฮ้ยแต่พี่ว่าอะไรก็ไม่แน่เสมอไปมันก็อาจจะแบบไม่ได้อยู่กันตลอดไปหรืออะไรใดๆพี่ก็ไม่คอมมิตเนอะพี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมัน มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้แต่ถ้าถามพี่นะวันเนี้ยพี่ยังอยู่ด้วยกันด้วยด้วยความปกติสุขเป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมกันอยู่ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าขาเตียงยังปกติใช่ไหมพี่นก
ขาเตียงเหรอพี่พี่นอนเตียงพี่ไม่มีขา ไม่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่เรามีความเป็นเป็นเพื่อนกันสูงอืม
เพราะว่า เพราะว่าในรายการ เพราะในรายการมีการใบ้เพิ่มของพิธีกรว่าแบบเพิ่งไปทำหน้ามาสามีต้องรักสิจะเลิกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออมัน มัน พี่ชัดๆเลยใช่ไหม
คนก็ยิ่งโยงเลยค่ะ
พี่ชัดๆเลยเนาะ
เลย
โอ้ก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะเราก็ตามแก้ข่าวก็คงไม่ไหวว่าวันนี้เจอเจอน้องๆก็ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะว่า ไม่มีแรงตีกันแล้วอ่ะ ถ้าจะเลิกกันนะเดี๋ยวประกาศตู้มเดียวแล้วไม่ปิดด้วยเออ
อ๋ออันนี้พี่จอนนี่เขาเขาซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ไหมคะพอมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมา
เขาอ่ะจะเป็นคนที่เดือดร้อนสุดเพราะว่าเขาบอกว่าเอออีนี่ก่อเรื่องอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ฝากฝาก ฝากบอกไปแล้วกันค่ะว่ายังปกติสุขดีรักกันดี
ค่ะ
คู่เวรคู่กรรมอืม
ด้วยผู้กรรม
ส่วนน้องเอ่อลูกพี่นกอะครับเขาแบบว่าไอ้นี่กับข่าวไหมครับเออ
ข่าวพวกนี้ไหมคะกระทบ
ไม่
กระทบ
เด็ก
ไม่เลย
ไหมอะไร
กระทบน้อง
ลูกพี่เฉยๆมากเลยอะแล้วจริงๆแล้วเขาก็โตมากแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็อยู่กับข่าวอะไรมาบ้างเขาก็รู้อะว่ามันมีการบิด
อ่า
บิดบิดบ้างมันไม่ได้ว่าเป๊ะๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเออลูกพี่จะแบบชินแล้วอะเออ
พี่โน้ตตกใจไหมอยู่ดีๆข่าวแบบนี้มันมาเกิดกับครอบครัวเราได้ยังไง
อืมมัน มันขำไปแล้วอะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงเราจะตกใจนะอุ๊ยเฮ้ยมันหลุดละว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอมันไม่ยิ่งไม่เป็นความจริงอะมันก็แบบเออเออเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันจะอารมณ์นั้น
หรือว่าต้องกลับไปเติมหวานกันดีคะกับพี่จอนนี่สะกิดกันหน่อยไหม
โอ้โหเติมเหรอ เติมเหรอ
แต่ก็ต้องมีรูปหวานๆให้ลงมาให้แฟนๆได้ชื่นใจบ้าง
อ่า อะไรแบบนี
เอ
อะไรแบบ
้
อก็
สยบข่าวไปเลย
จริงๆเราก็ทำตอนนี้เราทำรายการด้วยกันเป็นออนไลน์นะคะอยู่อยู่รายการหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเออก็ดีอ่ะได้มาทำอะไรร่วมกันเป็นกิจกรรมเป็นงานร่วมกันบ้างมันก็มีความรู้สึกว่า เออจากที่เราก็ต่างคนต่างทำงานหรือว่าก็ไม่ค่อยได้คุยรายละเอียดลึกๆอะกลับมาคุยกลับมาคุยกันมากขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะบ้านพี่อ่ะพออยู่บ้านมันก็
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยจุกจิกจุกจิกเท่าไหร่อ่ะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ากลับมา มีการคุยกันได้มากขึ้นในหลายๆเรื่อง
จากการทำรายการด้วยกัน
จากการทำรายการด้วยกัน
รายการอะไรดูได้ที่ไหนคะพี่นก
รายการเมาส์เขย่าเตียงค่ะทาง
อ้า วแค่ชื่อก็
เห็นไหม อิน tie-in นะ tie-in
ดูได้ช่อง
tie-in ค่ะ
ช่อง YouTube ไหมคะ
ช่อง YouTube
คุณผู้ชมช่อง YouTube ค่ะก็จะแบบแชร์ประสบการณ์ทั้งดีทั้งเลวของตัวเองนั่นแหละพูดเรียวๆพูดตรงๆเลยเพื่อไม่ได้เป็นการสอนนะคะแต่เราแชร์ว่าชีวิตฉันน่ะผ่านมาอย่างนี้แล้วเผื่อใครจะแบบเอ๊ะมุมไหนใกล้กับชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตของคนที่เรารู้จักใกล้ๆเราก็ชวนมาคุยกันอย่างล่าสุดก็เป็นพี่หนูแหม่ม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
น้องบอยเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
หลายมุมของชีวิตแต่ละคนอ่ะมันน่าเอามาแบบเออ
แชร์
ใช่อย่างน้อยๆไม่มีอะไรก็บันเทิง
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ